เบรกนะคะ วันนี้ไม่ได้อัดคลิปแต่เช้าเลย เพิ่งมาอัดตอนพักเบรกเนี่ยนะคะ กินกาแฟแก้วที่สาม มีเอ่อไอเห็นคอมเมนต์เนาะเพิ่นบอกว่าอ่าอย่าถ่ายผู้ชายลงคลิป เดี๋ยวพ่อใหญ่สิหึง พี่น้องพ่อใหญ่เราหึงอายบ่เป็นนะจ๊ะถ้าเราหึงเราหึงตั้งแต่อายตั้งแต่เลิกกันแล้วจ้ะเราบ่หึงตอนนี้ดอก เราบ่หึง เราหึงบ่เป็นจ้ะ วันนี้ก็เรียนแบบง่ายๆนะคะทุกคน ครูจะมีอยู่ครูครูจะมีอยู่สองคนเนาะ ครูคนหนึ่งจะเน้นอ่าการเขียน ครูคนหนึ่งจะเน้นการพูดนะ ครูอาทิตย์นี้ เน้นการเขียนนะทุกคน ก็เลยบ่ได้คำเว้าเมื่อเว้านำพ่อใหญ่สักเท่าใดนะ แต่ครูอาทิตย์ก่อนเอาไว้เว้ามีแต่คำยากๆ แต่ก็ดีนะเราก็ได้คำเว้า ไปเว้ากับพ่อใหญ่อะนะ อืม โอเค พักเบรกตอน สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็พักเที่ยงครึ่ง ถึง บ่ายโมงครึ่งนะคะทุกคน แล้วก็เลิกสี่โมงตอนแรกสิไปร้านไทยจ้ะ นะคะวันนี้ได้อะไรกิน หมู
หมูเค็
หมูเค็มเค็มอ่ะ
ม
อันนี้ก็ง่ายๆพี่น้องกิน
Doge
อ่า
Pom Pork
ผม perfect
Piment Tomate.
Tomat aussi tomate
Ouais.
Ou tomate
Ouais, tomate, c'est ça.
Tomate
Mélange.
ไม่รู้
<laughs> Mélange. <laughs>
ตอนนี้นะคะก็ได้เลิกเรียนแล้วนะคะ เมื่อก็เป็นวันหยุดนะคะ วันพุธเนาะ ทุกคนไอขอความร่วมมือหน่อยได้ไหม ถ้าสมมติว่าเห็นคอมเมนต์อยู่ใน ช่องของไออะ ไองงมากตื่นมามีแต่เว็บพนันเต็มเลย เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วไอจะตั้งเวลานะไอตั้งเวลาลงเอ่อคลิปเนาะ คือไอตั้งเวลาให้ได้ทุกวันอะตรงกับเวลาเก้าโมงเช้ากับสิบเอ็ดโมงในเวลาประเทศไทย ซึ่งไอยังไม่ตื่นนะคะทุกคน ซึ่งไอยังไม่ตื่น แล้วบัดนี้นะไอตื่นขึ้นมาเว็บพนันเต็มเลยไอก็ตกใจนะคะทุกคน ถ้าผู้ใดเห็นก็ซอยรายงานให้ไอในเด้อจะเด้อ เพราะว่ามันเป็นอย่างที่ ค่อนข้างที่อันตรายกับช่องไอนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ช่องไออาจจะถูกรายงานแล้วก็เป็นการระงับบ่ให้เฮ็ด YouTube อีกต่อไป เพราะว่ามันเป็นอย่างที่บ่ดีนะไอก็งงว่ามาได้จังไหนนะคะไอก็กดลบซ่อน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 ไปเนาะไอก็ กลัวเหมือนกันนะคะ ทุกคนผู้ใดเห็นก็กดรายงานช่องตรงเอ่อสามจุดนะใครป้านะรายงานว่า มันจะมีคำว่ารายงานแบบนี้นะพี่น้องก็รายงานซอยอ่านเนี่ยเดี๋ยวจะเด้อโอเค ทุกคนเดี๋ยวอาจจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวพาพ่อใหญ่ไปเดินวันนี้บรรยากาศดีนะคะพรุ่งนี้ก็ สิพาพ่อใหญ่ไปธุระสำคัญค่ะ เรื่องนั้นเรื่องนี้แหละ แล้วก็ หลังจากนั้นก็สิพาไปร้านกงแฟเพิ่นบอกว่าพวก อะไรนะข้าวเหนียวพวกอย่างแบบนี้มันถึกไอก็เลยคิดว่าสิเข้าไปเบิ่งอะนะมื้อนี้ก็ฝากพี่เล็กเพิ่นอ่า ซื้อ เอ่ออะไรนะข้าวเขาไม่ใช่ข้าวเหนียวน้ำปลามาให้นะคะ เราไปร้านไทยแต่ไอ้บ่ได้ไปดอกทุกคนจ้ะโอเคเนาะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะวันนี้จะทำเมนูอะไรกินกับป๊าแต่ว่าอายนะมีหอยแมลงภู่นะคะ ทุกคน มีหอยแมลงภู่แต่พ่อใหญ่อะเมื่อวานเราก็มีเอาสปาเกตตี้เหลือ ตอนแรกก็บ่รู้ว่าสิกินหยังเนาะ
จากโรงเรียนอะสองสามทัพพีจะหิว คนมาสิตุ้ยอะมาแซ่บแห้ง อืมด้วยกัน น้ำจิ้มวาซาบิเหลือ ขอกินแบบง่ายๆห่ออือหือเหนียวคืออะไรฮะเหนียวก็กิน อืมฮะไปโรงเรียน ไปโรงเรียนได้ยัง ได้ไปพี่น้อง เข้าใจบ่บอกจ้ะแต่ก็ไป พอเว้าได้แน่ อืมแบบอันนี้แห้งผดน้ำปลาเมดนะคะอาให้พี่เล็กเพิ่นซื้อมาให้ อืม อือหือ ความสดแห้ง หวานแซ่บแห้งมื้อนี้ก็บ่ได้ตื่นเช้าละทางที่สุดคือการตื่นเช้าอายนะจบเลยค่ะแต่ก็ไปคือเก่าบ่มักตื่นเช้าจ้ะบ่เคยเคยอยู่ แต่ว่าพักหลังๆนี่บ่ค่อยตื่นเช้าเก้าโมงสิบโมง นอนตีหนึ่งตีสองเดี๋ยวนี้นอนห้าทุ่มก็นอนละสลัดก็สิหมดแล้วล่ะอืมให้เบิ่งความแบบ ความงามของมันจะได้ เดี๋ยวใส่แบบวาซาบิมะม่วง หมากม่วงก็กินแบบประหยัดเลยพี่น้องเอ้ย ไผบ่แซ่บไอ้แซ่บแซ่บพี่น้อง คนแซ่บกินอืม หม่อมเอา ง่ายๆ ผักอันนี้มีความขมหน่อยๆ อันนี้ อือหือ ถ้าอยากกินให้อร่อย ต้องเฮ็ดแจ่วใหม่ป้าพี่น้อง หน้าแดงเลย ถึกวาซาบิจังๆ ตายตายตาย แซ่บเลยจ้าย้อนว่ามันสด มันสดมันหวาน บ่ไหวบ่ไหวไป น้ำจิ้มอันนี้ น้ำจิ้มบองเบิ่งดู อืม บ่เข้า อืมหน้าแดงเลย เจอวาซาบิเข้าไป บักกันเนาะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ